ใครมาเที่ยวพัทยาแล้วยังไม่เคยมาที่นี่บ้างคะ วันนี้นิศาพาไปเลาะพาทุกคนมาอยู่กันที่ลอร์ฟบิทพาร์คเป็นทั้งร้านอาหารและคาเฟ่เหมาะสำหรับการพาครอบครัวมาค่ะ
ที่นี่
เพราะนอกจากจะได้มาทานอาหารแล้ว เรายังมีฟาร์มมินิกระต่ายน้อย รอเด็กๆมาป้อนอาหารด้วยนะคะ วันหยุดไม่รู้จะพาเด็กๆไปที่ไหนก็แนะนำให้มาที่นี่ได้เลยค่ะ นอกจากจะมีกิจกรรมให้อาหารน้องกระต่ายแล้ว ก็ยังมีสนามเด็กเล่น playground ไว้ให้เด็กๆ ได้ร่วมสนุกด้วยนะคะไม่ใช่แค่เด็กๆ
ไม่ใช่
ที่ชื่นชอบการให้อาหารน้องต่ายนะคะ คนโตอย่างเราก็ชื่นชอบเช่นกันค่ะ หลังจากให้อาหารน้องต่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถไปสั่งอาหารหรือเครื่องดื่มให้เด็กๆทานกันได้เลยนะคะที่นั่งของทางร้านก็จะมีทั้ง
ที่
indoor แล้วก็ outdoor บรรยากาศด้านนอกร่มรื่นมากๆนะคะ
บรรยากาศ
ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยค่ะกัดร้านซอยสุขสมบูรณ์
พิกัด
8 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 4 ทุ่ม ใครที่มาไม่ถูกมิ้นปักพิกัดไว้ให้แล้ว แล้วตามมา enjoy ด้วยกัน